ฮัลโหลครับ เย้มีคนพูดด้วยแล้วผมเหงา
มันเหงา
11ใช่ทำไมอ่ะ
เล่นเกมเป็นแล้วเหรอ
ผม9 ขวบครับ
แล้วผมสี่
ลงไหน
ลงที่ผม mark ไว้เลยครับ
รักเกิด
แล้วเราก็ค่อยๆเข้าเมืองใหญ่ หารถแล้วก็ขับเข้าเมืองใหญ่ง่ายกว่าจากการคำนวณทางวิทยาศาสตร์แล้วมีความเป็นไปได้ทางทฤษฎีสูง
เอาแล้วชิบหายแล้ว
ทำไมไม่มีใครลงกับผมอ่ะ เฮ้ยมีรถมาแล้ว เอาผมด้วย
แล้วเบอร์สามล่ะ
ปล่อยไว้งั้นแหละเล่น เบอร์สาม มาเร็วเฮ้อ
บอกไปช่วย มันวิ่งมาแล้วมันวิ่งมาแล้ว
โอ้ยพวกเรามันโปรนั่นน่ะ หรือไม่ก็เบอร์สามยืนนิ่ง
ไปบ้านประมาณ70อ่ะ
เข้าวงก่อนดีกว่าวงมันไกล
ขับรถเฮ้ยกลัวอะไร
เฮ้ยมันมาแล้วมาแล้วเจอแล้วเจอแล้วเจอ วาย
เรียบร้อย
อะไรเข้าวงดีกว่าเข้าวง
ไปเลยทุกคนเข้าวงกัน
มาร์คที่ให้ดิ mark ที่ให้ดิ
อะไรนะ
มาร์ค
พูดว่าอะไรนะ มาร์คใช่ไหม
ใช่ครับใช่ใช่
ได้ยินเป็นมาร์คเอ้ยได้ยินเป็นหมาก เฮ้ยมีรถอีกคันเดี๋ยวผมขับเอง มีเป็นเข็มฉีดยาไหม
มี มีพ่อเป็นหมอรักษาหมาอยู่
หมาชื่อ
กำลังจะคลอดลูกอยู่
เฮ้ย มีรถขับตามพี่นะระวัง
เอาให้โดนเลย ขอแรงๆขอแรง
รู้จักฟาสปะ มีรถขับตามพี่อะระวังนะ
ๆดักมันบนภูเขาดีกว่าวะ
มองไม่เห็น
ผมโดน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่ระเบิด
มันไก่จนยิงผมไม่โดน เพราะผมขับรถ เฮ้ยมันยิงรถผมจนจะระเบิดแล้วทุกคน
<laughs> โอ้ยบอกยังไม่โดนอ่ะ
คนรถผมระเบิดแล้ว
มันอยู่ตรงไหนยังมันอยู่ตรงไหนยังไม่เห็นเลย
เออ
แล้วไม่อยู่แล้ว มันดักมาหลายสะพานแล้ว คือมันมีทุกสะพานอะ
สะพานไม่มีสะพานไม่มี
โอ้โหสะพานไม่มีผมโดนยิงจนจะตายอยู่แล้วเนี่ย เฮ้ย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 ขอโทษ
เหี้ย
รถแหกโค้ง
ไปหาปืนกลกันตอนนี้มีแต่ทนายบอก
ผมได้ยินเสียงเขามันเคาะอะไรกันนะ
มันยิงใส่รถผม
มันเล่นดนตรีกันเปล่า
มันยิงใส่รถผมดังแปะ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 
ใครยิงอะไร
เสียงอะไรวะ เฮ้ยพี่รถไหม พี่
รถใครไหมวะ
โดนมันเคาะมันเคาะ เออน่าจะโดนเคาะเฮ้ยยังเหลือรถผมอีกคันนึง
เหมือนมันเคาะกะลาให้หมาตกใจเปล่า
เสียง UMP โอ้ยโอ้ยผมโดนผมโดนผมโดนยิง ผมแตก
ทำไมไม่มีรอยกระสุนขึ้นวะ
เออไม่เห็นขึ้นเลยว่ะ เสียงก็ไม่ได้ยิน
ผมโดนยิงแตกแล้วไม่มีใครสนใจ
มันเก็บเสียงเปล่ามันเก็บเสียง
เก็บเสียงอย่างน้อยก็ต้องได้ยินนี่ไม่ได้ยินเสียงเลย
ใครสนใจผมเลย
ได้ยินเสียงแต่ไม่มีทิศทางลูกปืนเนี่ย
ไม่มีใครสนใจผมเลย
ไม่สนใจไงก็ลงไปตาย
เอ้ยไม่ใช่ว่ามันมีของเหรอวะ
ผมก็แค่มีคูณ8อะ มีมินิด้วยอะ
หน้าประตูปราสาทเลย ซ้ำไม่ตายซ้ำไม่ตาย
อยากจะบอกว่ากูยิงไม่โดนเลย
เออมันต้องมาอยู่ดียังไงมันก็ต้องมา เฮ้ยโดนข้างหลังข้างหลังยิง เฮ้ย ด้านบ้านด้านขวาเฮ้ย มาแล้วเหมือนจะมาชาร์จ เจอแล้วเจอแล้ว เดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง นิ่งก่อนนิ่งก่อน นิ่งไปยิงพร้อมกัน โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่เดี๋ยวเดี๋ยวมันใกล้นิ่งแล้วมันยืน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะหมดตรงนี้ เฮ้ยอยู่ที่พี่อยู่ที่ผมค้างเว้ย เออ ไปบนภูเขาอ่ะสองตัว วงแรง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  เฮ้ย เฮ้ย ได้อยู่ได้อยู่ไหวอยู่ เฮ้ยเฮ้ยมันแม่นจังวะ มันเรียกเราอยู่มันเรียกเราอยู่ เอาทำไมนิ่งอย่างนั้นนะ เอ้า ทำไมมันนิ่งอย่างนั้นนะ กูเกาะจะแตก เดี๋ยวเรา ข้างบนนี่แหละ เดี๋ยวนะพี่เจอแล้วอยู่ปลายเขา มันมองเราอยู่ ทิศ190เนี่ย ตรงนั้นเลย
A few moments later.
เฮ้ยมันรู้ทันว่ะ เป็นควันมันอยู่ตรงควันแน่เลย
One eternity later.